สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง HYDROSPORT ที่จะมาวิเคราะห์เรื่องราวฟุตบอล ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน การผสมผสานระหว่างความดุดันและความเฉลียวฉลาดของไค ฮาแวร์ตซ์กลายเป็นส่วนสำคัญในรูปแบบการเล่นของอาร์เซนอลในปัจจุบัน ในกีฬาที่มีคะแนนต่ำ โอกาสที่พลาดหน้าประตู มักจะทำให้แฟนบอลโกรธและไม่พอใจ ฤดูกาลนี้กองเชียร์อาร์เซนอลสามารถบอกได้ชัดเจนถึงโอกาสที่พลาดไป สองถึงสาม ครั้งจากไค ฮาแวร์ตซ์ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกหงุดหงิดและผิดหวังกับนักเตะทีมชาติเยอรมนีรายนี้ ที่ใช้เวลานานในการปรับตัวหลังจากย้ายมาจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์ ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับนักเตะทุกคนที่เข้าร่วมทีมใหม่ ประตูที่ทำได้ล่าสุดกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเบิร์นลีย์บวกกับฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลช่วยลดความกดดันนั้นลง ถึงแม้สิ่งที่ไค ฮาแวร์ตซ์ทำกับบอลจะใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้ตามระดับที่คาดหวัง แต่สิ่งที่เขาทำนอกเหนือจากบอลนั้นมีประโยชน์อย่างมากต่อทีมอาร์เซนอล ฟอร์มการเล่นในการแย่งบอลและกดดันเป็นจุดเด่นของทีมมิเกลอาร์เตต้าในฤดูกาลนี้ และการมีส่วนร่วมของฮาแวร์ตซ์ก็ไม่ควรมองข้าม เส้นทางฟุตบอลของไค ฮาแวร์ตซ์มันช่างสวยงาม เขาเกิด สิบเอ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ในเมืองอาเคินประเทศเยอรมนี ไค ฮาแวร์ตซ์ได้เข้าร่วมทีมเยาวชนของอาเลมันนีอามารีอาดอฟ ซึ่งปู่ของเขา ริชาร์ด เป็นประธานสโมสรในปี สองพันเก้า เขาเล่นได้เพียงปีเดียว ก่อนที่จะย้ายไปไบเออร์เลเวอร์คูเซนในวัย สิบเอ็ด ปี เขาอยู่ที่นี่จนถึงปี สองพันยี่สิบ ไค ฮาแวร์ตซ์ก็ย้ายไปทีมเชลซีด้วยค่าตัว หกสิบสอง ล้านปอนด์ และยิงประตูชัยในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ใส่ทีมแมนซิตี้ ทำให้เชลซีคว้าแชมป์ไปได้ และในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสาม อาร์เซนอลได้เซ็นสัญญามูลค่า หกสิบห้า ล้านปอนด์คว้าตัวไค ฮาแวร์ตซ์แม้ตำแหน่งที่แน่นอนของเขายังเป็นที่น่าสงสัยในทีม แต่การมีไค ฮาแวร์ตซ์ทำให้ทีมอาร์เซนอลพิเศษกว่าเดิมแน่นอน ตัวอย่างล่าสุดคือการเพรสซิ่งอย่างหนักของอาร์เซนอลในชัยชนะ สี่ ประตูต่อหนึ่งเหนือนิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยในครึ่งหลังการตัดบอลของไค ฮาแวร์ตซ์เป็นสิ่งที่นำไปสู่ประตูของบูกาโยซากา ก่อนที่จะได้ประตู มาร์ตินโอเดการ์ดเพรสใส่สเวนบอตมัน ขณะที่บรูโน่กิมาไรลงมากึ่งกลางสนามเพื่อเป็นตัวเลือกในการส่งบอลให้กับกองหลังตัวกลางของนิวคาสเซิล ไค ฮาแวร์ตซ์อยู่ภายในวงกลมกลางสนาม เขาคาดการณ์การเคลื่อนที่ของสเวนบอตมัน เมื่อกองหลังเคลื่อนบอลเข้าด้านในไปทางด้านขวา ไค ฮาแวร์ตซ์ก็ก้าวไปทางขวา สอง สาม เก้า เพื่อสกัดกั้นช่องทางส่งบอลให้กิมาไร ทำให้เขาสามารถสกัดกั้นการส่งบอลของสเวนบอตมันเพื่อเริ่มต้นการบุก ซึ่งจบลงด้วยการทำประตูที่ สาม ของอาร์เซนอล เนื่องจากอาร์เซนอลเน้นการเพรสซิ่งและเคาน์เตอร์เพรสซิ่ง ทำให้ผู้เล่นของพวกเขามักจะปรากฏในข้อมูลสถิติต่างๆ เมื่อมองหาว่าใครที่แย่งบอลได้มากที่สุดในแนวรุก แต่ก็น่าสังเกตว่าไคฮาแวร์ตซ์อยู่ที่ไหน การที่เขาแย่งคืนบอลสำเร็จหนึ่งต่อหนึ่งครั้งในแดนสุดท้ายต่อ เก้าสิบ นาที ถือเป็นอันดับที่ ห้า ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ สำหรับกองกลางตัวกลางและตัวรุกที่ลงเล่นอย่างน้อย เก้าร้อย นาที มันตลกดีนะ เพราะถ้าคุณมองเขาแล้วคุณคิดว่าเขาไม่เร็ว และบางคนก็คิดว่าเขาเร็วนะ หรือคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่แข็งแรง เพราะรูปร่างอาจจะดูผอม แต่มันก็มีการเข้าไปปะทะและเขาก็แข็งแรงพอตัว จอร์จินโญ่กล่าวเมื่อเร็วๆนี้ รูปร่างทางกายภาพของไคฮาแวร์ตซ์สามารถช่วยอาร์เซนอลในการเล่นลูกเซตพีซและการเอาชนะการปะทะในแดนกลาง ไม่ว่าจะเป็นการเป็นเป้า ตัวบล็อกหรือตัววิ่งหลอก เขาล้วนมีส่วนช่วยอย่างมากมายให้อาร์เซนอลกลายเป็นหนึ่งในทีมที่เก่งที่สุดในการเล่นลูกเซตพีซในพรีเมียร์ลีก ไคฮาแวร์ตซ์ไม่ได้กลัวที่จะเข้าปะทะในแดนกลาง และเขามักจะอ่านเกมได้ดี รู้ว่าบอลจะเด้งไปทางไหน หลังจากลูกลอยกลางอากาศ ตัวอย่างที่ชัดเจนคือประตูของเลอันโดนทรอสซา ในเกมเยือนเวสต์แฮมเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ในตัวอย่างนี้ ไคฮาแวร์ตซ์กำลังมองดูอันฟองเซ่อาเรโอลาเตะบอลยาว และไคฮาแวร์ตซ์ขยับเข้าใกล้คู่ที่ดวลกลางอากาศ เพื่อเตรียมพร้อมรับบอลที่จะกระดอนออกมา กาเบรียลหม่งบอลไปข้างหน้า และเมื่อลูกบอลใกล้ถึงเคิร์ตซูมา ไคฮาแวร์ตซ์ก็ปรับตำแหน่งอีกครั้ง ไคฮาแวร์ตซ์คว้าบอลจังหวะสองได้ ก่อนจะเปลี่ยนทางบอลด้วยหน้าอกส่งต่อให้ทอซา ก่อนที่จะแย่งบอลกลับมาได้อีกครั้ง หลังจากกองกลางของเวสต์แฮมแย่งบอลคืน จากนั้นไคฮาแวร์ตซ์ก็จ่ายบอลให้โอเดการ์ดเพื่อเริ่มเกมรุก ซึ่งจบลงด้วยการที่ทอซายิงบอลเข้าประตูไปได้ การใช้สมองในการเล่นฟุตบอลของไคฮาแวร์ตซ์คือวิธีที่เขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรเคลื่อนที่จะเคลื่อนที่อย่างไร เมื่อไหร่ควรอยู่ เมื่อไหร่ควรวิ่ง มันยอดเยี่ยมจริงๆ อาร์เตต้ากล่าวเมื่อกันยายนที่ผ่านมา ทักษะเหล่านั้นไม่ได้ช่วยอาร์เซนอลแค่ตอนที่เสียการครองบอลเท่านั้น แต่ยังช่วยตอนที่มีบอลด้วย นอกเหนือจากประตูของไคฮาแวร์ตซ์ในฤดูกาลนี้ มาจากการเคลื่อนที่ตอนไม่มีบอลได้อย่างชาญฉลาด การวิ่งของเขายังช่วยอาร์เซนอลในพื้นที่สุดท้าย ด้วยการสร้างพื้นที่ให้กับผู้เล่นคนอื่นๆอีกด้วย ในเกมที่อาร์เซนอลชนะลูตัน สี่ประตูต่อสาม เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เขาไม่ได้สัมผัสบอลเลย แต่การวิ่งของเขาสร้างพื้นที่ที่ทำให้กาเบรียลเซซุสยิงประตูได้ เกมนี้ไคฮาแวร์ตซ์อยู่บริเวณกรอบเขตโทษ และเชซุสอยู่ด้านหลังเขา ในขณะที่ซาก้ากำลังตัดบอลให้เบนไวท์วิ่งทะลุแนวรับของลูตันอีกด้านหนึ่ง การวิ่งของไคฮาแวร์ตซ์ลากกองหลังของลูตัน กาเบรียลโอโชและเทเดนเมนกี้ไปกับเขา เพื่อสร้างพื้นที่สำหรับเชซุสไปทางเสาด้านหลัง เบนไวท์ส่งบอลไปทางโซนนั้น และเชซุสก็หม่งบอลเข้าก้นตาข่ายเป็นประตูขึ้นนำของอาร์เซนอล ในแง่ของการวิ่งทำทางเข้าเขตโทษ ไคฮาแวร์ตซ์วิ่งทำทางเข้าเขตโทษเฉลี่ย หกจุดสอง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ติดอันดับ แปด ของพรีเมียร์ลีก ในบรรดากองกลางตัวกลางและกองกลางตัวรุกที่เล่นอย่างน้อย เก้าร้อย นาที แม้ว่าในเกมล่าสุดที่ชนะนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูล ไคฮาแวร์ตซ์จะเล่นเป็นกองหน้าตัวต่ำสุด แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เล่นในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เขาเล่นในตำแหน่งกองกลาง จริงอยู่ที่เราอาจรู้สึกหงุดหงิด กับโอกาสที่พลาดไป แต่ไคฮาแวร์ตซ์เองก็สร้างประโยชน์ให้กับอาร์เซนอลมากมาย โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าสองช่วงที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดของทีมในฤดูกาลนี้ คือลูกตั้งเตะและช่วงที่เสียการครองบอลในทั้งสองด้าน และไคฮาแวร์ตซ์ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าเขามีบทบาทสำคัญในหลายๆด้าน ไคฮาแวร์ตซ์ยังมีช่องว่างให้พัฒนาในแง่ของการเลี้ยงบอล แต่ในแง่ของการเคลื่อนที่โดยไม่มีบอล เขากลายเป็นผู้เล่นที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ต่อการพัฒนาการของทีมอาร์เซนอล ที่กำลังไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในรอบ ยี่สิบ ปี ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์และกดติดตามช่อง นอกจากนี้อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนด้วยกระดิ่ง เพื่อไม่ให้คุณพลาดเนื้อหาใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ